สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านวิเชียรเชียงกงนะคะ วันนี้ทางร้านก็จะมาแนะนำรถบัสที่เข้ามานะคะ คันนี้ทรัพย์มงคลนะคะ คันนี้ คันนี้มาจากพะเยานะคะ ลูกค้าขับมาส่ง ตัวนี้มาจากพะเยานะคะ ข้ามเขาน้ำหนาวมาหลายลูกนะคะ ตัวนี้ ก็จะมาดูด้านหน้าแล้วก็รอบๆคันดูนะคะ นี่นะคะ สีสันก็ได้อยู่นะคะ สีสันสดใสนะคะ ตัวนี้ ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ คันนี้ก็เจ้าของเดิมเขาวิ่งไว้วิ่งรับส่งหรือว่าจัดเที่ยวทัวร์นะคะ คันนี้ รถทัวร์นำเที่ยวนะคะ นี่นะคะ อีกด้าน นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งสภาพยางหน้านะคะ สวยนะคะ ยางหน้าสวยนะคะ นี่นะ ด้านข้าง ตัวนี้ลงเสื้อเพา แซด เอ็ม นะคะ ตัวนี้ ลงเป็นเสื้อเพา แซด เอ็ม นะคะ ตัวนี้ ยางคู่หลังก็สวยนะคะ ยางหน้ายางหลังฝั่งทางนี้สวยทั้งสามเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนนะคะ เห็นลายการ์ตูนสวยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะรถบัสยาวสิบ สิบเมตรนะคะ ถ้าสิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ยาวอยู่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แสดงว่า ยางคู่หน้าสวยทั้งสองสองฝั่งเลยนะคะ ยาง อันนี้ก็เป็นโรงยางล้อแม็กนะคะ ตัวนี้กระทะแม็ก อ่านี่นะคะหน้ายาง คัสซีสวยนะคะคัสซี นี่นะคะ ล้อหลังนะคะ ยางสวยหมดทั้งหกเส้นนะคะคันนี้ นี่เสื้อเพา แซด เอ็ม ค่ะ เสื้อเพาสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูคัสซี คันนี้เป็นยี่ห้อเบนซ์นะคะคันนี้ เดี๋ยวมาดู ด้านในนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นข้างในข้างบนนะคะ นี่นะคะด้านบน ตัวนี้ลงเป็นเครื่องนิสสัน พี อี ท่อข้ามนะคะ นี่ก็ปี อะไรนี่นะ ด้านหน้าคนขับนี่นะคะ นะคะ พัดลม เดี๋ยวมาดู ด้านบนอีกนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะสองสามนะคะ ผ้ามงผ้าม่านมีครบหมดนะคะ สายเข็มขัดนิรภัย ตัว เดี๋ยวมองดูก่อนนะคะว่าครบหมดไหม นี่นะคะ ขาด ขาดเป็น บางตัวนะคะ สายเข็มขัดนิรภัย นี่นะคะ ด้านภายใน นี่ก็เป็นจอทีวี ระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ ระบบเครื่องเสียงใช้ได้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาเปิด สตาร์ทเครื่อง มาเปิดพัดลมเปิดไรดูก่อนนะคะ เปิดพัดลมเปิดอย่างแย่น้ำแนวห้อน อืม นี่ พัดลมไฟ โอเคติดแล้ว พัดลมติดทุกตัวนะคะ สายทุกตัวเลยนะคะ ไฟออก ไฟไฟ ไฟออกไฟ เปิดไฟใหญ่นะ โอเคออกแล้ว รถคันนี้เต็มสูตรเลยนะคะ ด้านในไม่มี ที่ติเลยนะคะเนี่ย ถือว่าสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ รถขนาดนี้ได้สภาพนี้ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สวยนะคะ อันนี้เป็นเบาะนั่ง นี้ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นเบาะ เบาะนั่งด้านหลัง นี่นะคะ จะจับขึ้นให้ ก็จะมีรอยขาด นิดหน่อยนะคะ เบาะนั่งด้านหลัง ลำโพงลำโพง ตีตู้ ตัวนี้ก็จะมีรอยขาดอยู่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะรอยตำหนิ แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ สภาพแค่นี้มีรอยตำหนิประมาณนี้มันก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่ารถคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะคะรถบัสคันนี้ แต่ว่าเต็มร้อยก็เท่ากับรถใหม่ออกห้างนะคะ แต่คันนี้ก็คือรถที่ใช้งานได้ สภาพภายในระบบเครื่องทรงเครื่องเสียงระบบไฟพัดลม ที่มันใช้งานได้แบบนี้ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พื้นไม้ นี่นะคะ พื้นด้านล่างจะเป็นร่องกลางนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ประตูด้านหลัง ฝั่งด้านหลังลงแบบนี้ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะทรงของด้านใน นะคะ ผ้าผ้าม่านนะเนาะที่นี้ ผ้าม่านนี้ครบทุกบานเลยนะคะผ้าม่าน ตัวนี้ ส่วนสายเข็มขัดนิรภัยก็ตัวครบไม่ครบแทบจะครบทุกตัวนะคะสายเข็มขัด ลูกค้าที่จะเอาไปต่อนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะต่อได้เลย มีไฟตรงไฟเทคด้วย ที วี จอ เดินนาเฮ้ยนะเดินนา ครับเดินนาเลย
เสียงมันหรือว่าไง
ฮะ เดี๋ยวกำลัง เอาคันนี้อยู่นะคะคันนี้เราก็รีวิวลงให้กับลูกค้าดูแล้วนะคะคันนี้ จอเจริญทรัพย์คันนี้ ได้ดูสองชั้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเก็บคันนี้ก่อนนะคะ ค่อยเดินคันนี้ต่อ คันนี้รีวิวให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะ คันนี้รีวิวลงใน YouTube แล้วนะคะ จอเจริญทัวร์นะคะ คันนี้ อันนี้ลงแล้ว ถ้าลูกค้าเห็นแล้วว่ายังสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกับทางร้านของเราดูนะคะ ให้ดูคันนี้ด้วยก็ได้นะคะ คันนี้มาจากพะเยาเลยนะคะ ทั้งสองคัน มาจากพะเยานะคะ คันนี้สองคันนี้ลูกค้าขับมาส่งจากพะเยาเลยนะคะ ข้ามเขาน้ำหนาวมาตั้งหลายลูกนะคะ ระบบเบรกระบบอะไรถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะคะ อืม ครับคันนี้ให้ใหญ่น้ำแน่ คันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูคันที่เรารีวิวลงทรัพย์มงคลนะคะคันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวครับ โยกหน้าโยกหลังให้ดูนะคะ เดินหน้าเดินหลังให้ดูนะคะ ว่า ระบบนี้ใช้งานได้ปกติทั้งสองคันเลยนะคะ นี่นะคะ ประตูหน้านี้จะเป็นล็อกไว้นะคะ ประตูฝั่งคนขับจะเป็นบานล็อกนะคะ ล็อกอยู่อยู่นะคะ เดินหน้าอีก อีกอีกอีก ระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ ตัวนี้ มีทิฟฟี่ด้วยนะคะตัวนี้
ไปตรงเลย รอตรง ตรงไปตรงไป ไปไปไป
นี่นะคะ การันตีใช้งานได้ทั้งสองคันเลยนะคะ ลูกค้าเห็นสนใจคันไหนก็ลองโทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์มงคลหรือว่าจอเจริญนะคะ จอเจริญทัวร์ มาจากพะเยาทั้งสองคันเลยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ คลิปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยปิดเลย
ฝากกดไลค์กด subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง